ผม พี่น้อง มิตรสหายสายนักล่าทุกๆท่าน มื้อนี้พรานใหญ่ทีมงานหัวถนนฮันเตอร์เดินทางมาไกลครับผม มาอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นเด้เนาะ ถือถังให้อาหารปลาครับ มื้อนี้มาให้อาหารปลาโอ้บ่แม่น มาลงปลาครับพี่น้อง <laughs> มาลงปลาครับ เป็นบ่อปลานิล เบิ่งสภาพบ่อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ออกเดินทางมาตั้งแต่ตี 4ครับผม ออกจากบ้านมาตี 4มื้อนี้มาลงแพกันประมาณ40แพครับ ตอนนี้มี อ้ายเซียนแหเพิ่น มานอนถ่าแล้ว2คน ตอนนี้กำลัง ถ่าอีก30กว่าคน ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนคือกันครับ จังค่อยมาติดตามผลงาน รับรองว่าหมานแน่นอนมื้อนี้ เบิ่งจากสภาพหมายแล้วพี่น้องเอ้ย ตะสะออนแท้ เจ้าของบ่อเพิ่นบอกว่ามีตั้งแต่ปลานิลไปฮอดปลาเข็งครับผม ปลาเข็งชุมพรอาจสิตัวใหญ่อยู่ จังค่อยมาลุ้นกันพี่น้อง หมานแน่นอนมื้อนี้
ครับตอนนี้พรานใหญ่เขาก็เตรียมพร้อมแล้วครับ วันนี้ก็เป็นการหว่านแหบ่เป็นทางการบ่อแรกครับผมของพรานใหญ่ เดี๋ยวถามมาลุ้นนะครับว่าวันนี้จะมีความหมานหรือว่าหมานครับผม วันนี้ก็จับฉลากได้อยู่ประมาณช่วงกลางๆบ่อครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นเลยครับผม ไปครับ ตาแรกจวด
โอ้ ว่างเลย
รุ่นครับแหแรกครับผม รุ่นแหแรกครับรุ่นแหแรกโอ้นักกีฬาประมาณเกือบ40ครับวันนี้ เดี๋ยวมารอชมเลยครับ เป็นยังไงครับวันนี้ มึงพันในโอ้ปลากระโดดแล้วครับตัวแรก มาลุ้นครับมาลุ้นแหแรก เป็นจังไดแหแรกเป็นจังได
มันจะเห็นไง
<laughs> เอาแล้วแหแรกวันนี้สองตัว ได้ละบัดเนี่ย
เส้นหาเส้นลงพอดี ขึ้นเนี่ยน้องปอน น้ำเท่านั้นเนี่ย ลงไม่อยู่พุ่นแล้วกัน
โอ้ แหแรก
ผู้ใหญ่รางวัลปลาทับทิมตัวแรกดิ
โอ้ แหแรกบ่ถืกปานใดครับเนี่ย เอาแล้วบาดเนี่ย แหแรกก็ยังเป็นสีนิ่งๆ อยู่ครับ เบิ่งแหเหลืองมันนะครับ แหเหลือง โอ้ แหเหลือง เต็มมาเนี่ยครับ บรรยากาศฟังพี่ครับ โอ้ แหนี่ครับ ทรงหมานเลยครับผม โอ้ หมานขนาดเลย โอ้ พ่อใหญ่วานครับผม ไป โอ้ เป็น 100 โลครับแพนี้ หมาน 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 อีกหนึ่งแพนะครับ โอ้ 50 โลไม่อยู่นะเนี่ย โอ้ มากครับ ผลงานดีมากเลยครับแพนี้ การนะครับ 60 บวกครับ 60 บวก หมานขนาด โอ้ ตัดตัวหันนั่น
ได้หาตัว บ่ค่อยหมานปานใด สู้เขาเจ้าบ่ได้ ได้ประมาณส่ำที่เห็นนะครับผม พ้อกันใหม่บ่อหน้า ไปฝึกวิทยายุทธใหม่กัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
เอาไหมรูปเอาไหมเนี่ย จะถ่ายให้